สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการลำเลียงสารของเซลล์กันนะคะ โดยหัวข้อนี้นะคะเป็นหัวข้อที่จะพบได้ในข้อสอบ O-NET แทบทุกปีเลยนะคะ แล้วก็หัวข้อนี้ค่ะยังเป็นเรื่องพื้นฐานในการที่จะเรียนในเรื่องอื่นๆถัดๆไปค่ะ เพราะฉะนั้น จึงมีความจำเป็นนะคะที่นักเรียนควรที่จะต้องมีความรู้ในเรื่องนี้ให้ได้มากที่สุดด้วยนะคะ ค่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ การลำเลียงสารของเซลล์นะคะ เป็นเรื่องที่กล่าวถึงการที่เซลล์ค่ะ จะทำการรับสารจากภายนอกเข้าสู่เซลล์ แล้วก็ขับสารจากภายในออกจากเซลล์นะคะ โดย อาศัยออร์แกเนลตัวหนึ่งนั่นก็คือ cell membrane หรือก็คือเยื่อหุ้มเซลล์นั่นเองค่ะ จากในรูปนะคะนี่คือโครงสร้างของเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ ซึ่งถ้าเราสังเกตดูคร่าวๆ เราจะพบว่าตัวโครงสร้างของเยื่อหุ้มเซลล์โดยส่วนใหญ่จะประกอบไปด้วยตัวที่มีโครงสร้างเหมือนเข็มหมุด2ตัวค่ะ เอามาประกบกันเหมือนแซนด์วิชนะคะ เมื่อเราลองแกะตัวเข็มหมุดตัวนี้ออกมาดู เราจะพบว่าตัวเข็มหมุดตัวนี้นะคะ จะประกอบไปด้วย2ส่วนค่ะ คือส่วนหัวกับส่วนหาง ตัวส่วนหัวตัวนี้นะคะ จะมีส่วนที่ เป็นสาร ประกอบที่ชื่อว่าหมู่ฟอสเฟตค่ะ หมู่ฟอสเฟตนะคะ ซึ่งสังเกตจากการเขียนสูตรเคมีได้คร่าวๆว่ามันมีการติดประจุลบเอาไว้ เพราะฉะนั้นหมู่ฟอสเฟตตัวนี้ที่ส่วนหัวเนี่ยก็จะแสดงความมี ขั้วหรือความมีประจุขึ้นมานั่นเองค่ะ ในขณะที่ส่วนหางนะคะ จะประกอบไปด้วยกรดไขมันค่ะ เมื่อเป็นกรดไขมันหมายความว่าพวกเขาจะไม่มีประจุหรือไม่มีขั้วนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจากการที่เขามีลักษณะของการ มีทั้งมีส่วนหนึ่งที่มีขั้วและก็อีกส่วนหนึ่งที่ไม่มีขั้วด้วยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้ตัวเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยค่ะสามารถที่จะแสดงคุณสมบัติด้านใดด้านหนึ่งออกมาได้ แต่คราวนี้ถ้าเราลองดูจากในภาพเป็นภาพรวมเราจะพบว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนั้น ตัวเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยจะประกอบไปด้วยกรดไขมันเยอะกว่าส่วนที่เป็นฟอสเฟตนะคะ เพราะฉะนั้นจะทำให้ส่วนใหญ่แล้วเยื่อหุ้มเซลล์จะ ยอมให้สารที่ไม่มีขั้วผ่านได้ง่ายกว่าสารที่มีขั้วนั่นเองค่ะ นะคะ นอกเหนือจากนั้นตรงเยื่อหุ้มเซลล์ยังประกอบไปด้วยก้อนโปรตีนนะคะ นี่คือก้อนโปรตีนเนาะที่มาเกาะอยู่หรือเสียบอยู่ในตัวเยื่อหุ้มเซลล์นั่นเองค่ะ นี่คือก้อนโปรตีนนะคะ และก็ยังมีกลุ่มของน้ำตาลค่ะ ที่มาเกาะอยู่ที่ตัวโปรตีน และสุดท้ายก็คือมีกลุ่มของพวกไขมันชนิดอื่นๆ ก็คือกลุ่มของพวกคอเลสเตอรอลแทรกเข้าไปด้วยนะคะ จากโครงสร้างทั้งหมดนี้จะนำไปสู่คุณสมบัติในการลำเลียงสารของเซลล์ค่ะ คราวนี้ในการลำเลียงสารของเซลล์นะคะ เราจะเรียนกันทั้งหมด 2 หัวข้อด้วยกันนะคะ ก็คือเรื่องของการลำเลียงสารผ่านเยื่อหุ้มเซลล์โดยตรง กับการลำเลียงสารโดยการสร้างถุงจากเยื่อหุ้มเซลล์ค่ะ ในสัปดาห์ที่ 1 นี้นะคะ เราจะเรียนกันเพียงแค่เรื่องของการลำเลียงสารผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เท่านั้นนะคะ แต่ว่าเพื่อให้เห็นภาพชัดๆว่า 2 อันนี้ต่างกันอย่างไรนะคะ ในการลำเลียงสารผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เราจะเห็นได้ว่านี่คือการอาศัยเยื่อหุ้มเซลล์โดยตรง อย่างเช่น ภาพทางซ้ายมือค่ะ เราจะเห็นว่าสารเนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนที่ผ่านทางตัว ชั้นไขมันของเยื่อหุ้มเซลล์ได้เลยนะคะในขณะที่อีกอันนึงเนาะก็จะเป็นการทางขวามือนะคะก็จะเห็นว่าเป็นตัวสารนะคะเคลื่อนที่ผ่านทางโปรตีนที่เสียบอยู่บนเยื่อหุ้มเซลล์นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ ในกรณีของการลำเลียงสารโดยใช้การสร้างถุงจากเยื่อหุ้มเซลล์เราก็จะเห็นว่ามันจะเป็นการลำเลียงสารแบบเป็นการเว้าของเยื่อหุ้มเซลล์เพื่อสร้างเป็นถุงขึ้นมานะคะแล้วก็นำสารเข้าสู่เซลล์ นะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าวิธีการลำเลียงสารของทั้งสองวิธีนั้นต่างกันนะคะโดยวิธีการลำเลียงสารผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยจะใช้ในกรณีของสารที่มีขนาดเล็กนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นการลำเลียงสารของอันนี้คือสารขนาดเล็กนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นการลำเลียงสารของ โดยการสร้างถุงจากเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยจะเป็นการลำเลียงสารที่มีขนาดใหญ่นั่นเองค่ะ โดยเราจะมาดูในหัวข้อของการลำเลียงสารผ่านเยื่อหุ้มเซลล์กันก่อนนะคะ ในการลำเลียงสารผ่านเยื่อหุ้มเซลล์จะแบ่งออกมาเป็น2ประเภท ด้วยกันนะคะโดยแยกจาก หรือจำแนกจากการใช้พลังงานกับไม่ใช้พลังงานค่ะ ในกลุ่มของการลำเลียงสารแบบไม่ใช้พลังงานเราจะเรียกว่า passive transport ก็คือหมายความว่าสารสามารถที่จะเคลื่อนที่ด้วยตัวมันเองได้เลยโดยไม่จำเป็นต้องใช้พลังงานกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือการลำเลียงสารแบบใช้พลังงานหรือที่เราเรียกกันว่า active transport อันนี้คือจะต้องใช้พลังงานเท่านั้นนะคะจึงจะสามารถทำให้สารเคลื่อนที่ผ่านได้นะคะคราวนี้เราจะมาดูในกลุ่มแรกกันก่อนก็คือการลำเลียงสารแบบไม่ใช้พลังงานค่ะการลำเลียงสารแบบไม่ใช้พลังงานแบ่งออกมาเป็น3ประเภทด้วยกันนะคะก็คือการแพร่ค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่า simple diffusion นะคะ แล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นการแพร่แบบ facilitate นะคะหรือที่เราเรียกกันว่า facilitated diffusion และกลุ่มสุดท้ายค่ะคือ osmosis ค่ะ เรามาดูกันที่การแพร่กันก่อนนะคะในความหมายของคำว่าการแพร่นั้นกล่าวถึงเรื่องของการเคลื่อนที่ของสารนะคะโดยเคลื่อนที่จากปริมาณความเข้มข้นของสารที่มีปริมาณสูงเคลื่อนที่ไปอย่างปริมาณความเข้มข้นของสารที่มีปริมาณต่ำนะคะต้องเน้นเลยนะคะก็คือความเข้มข้นสูงไปอย่างความเข้มข้นต่ำเสมอ นะคะซึ่งอันนี้จะเป็นปรากฏการณ์ที่สารสามารถเคลื่อนที่เองได้อย่างที่เราเห็นในรูปทางขวามือนะคะเราจะเห็นว่าจากในรูปเนี่ยก้อนสีแดงๆตัวนี้คือสารที่เราสนใจนะคะจะพบว่าทางซ้ายมือเนี่ยมีปริมาณเยอะกว่าทางขวามือนะคะเราจะเพราะฉะนั้นจะเกิดอะไรขึ้นก็จะเกิดการเคลื่อนที่ของเม็ดสารสีแดงตรงนี้ค่ะทางซ้ายมือเคลื่อนที่ออกมาผ่านเข้าไปในช่องทางขวามือนะคะ มันจะเกิดการเคลื่อนที่จากซ้ายไปขวาแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่ง ปริมาณของเม็ดสีแดงค่ะฝั่งซ้ายกับปริมาณของเม็ดสีแดงฝั่งขวามีปริมาณเท่ากันเมื่อมีปริมาณเท่ากันมันก็จะหยุดการเคลื่อนที่จากซ้ายไปขวาทันทีนะคะแต่มันยังคงสภาพในการแลกเปลี่ยนสารกันก็คือซ้ายเคลื่อนที่ไปขวาได้เช่นเดียวกันขวาก็เคลื่อนที่ไปซ้ายได้สลับไปสลับมาได้นะคะแต่มันจะหยุดการเคลื่อนที่จากซ้ายไปขวาอย่างเดียวทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นการแพร่ตัวนี้เราจะเน้นหลักๆในเรื่องของ 1 เคลื่อนที่ ของสารจากมากไปน้อยนะคะแล้วก็มันจะหยุดการเคลื่อนที่จากมากไปน้อยก็ต่อเมื่อว่าสารทั้งสองฝั่งนะคะมีปริมาณความเข้มข้นหรือจำนวนสารเท่ากันเมื่อมันมีปริมาณเท่ากันปุ๊บมันก็จะหยุดการเคลื่อนที่ไปด้านใดด้านหนึ่งทันทีแต่จะกลายเป็นสลับไปสลับมาแทนนะคะ ซึ่งการแพร่เนี่ยเราจะไม่ได้เน้นนะคะว่าจะต้องมี เยื่อเลือกผ่านหรือคือมีเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยกั้นเสมออาจจะหมายถึง การแพร่ของอะไรก็ได้ค่ะจะมีตัวเยื่อเลือกผ่านก็ได้จะไม่มีก็ได้เหมือนในรูปด้านล่างนี้นะคะที่เราเห็นก็คือว่านี่คือตัวอย่างว่าถ้าสมมติว่าเรามี ก้อนน้ำตาลสมมติว่าตัวสีแดงๆคือก้อนน้ำตาลนะคะเราโยนก้อนน้ำตาลลงไปในน้ำเราจะพบว่าก้อนน้ำตาลพวกนี้มันจะถูกโมเลกุลของน้ำสีฟ้าๆพวกนี้ค่ะวิ่งมาชน นะคะเมื่อโมเลกุลของน้ำสีฟ้าๆตัวนี้วิ่งมาชนเกิดอะไรขึ้นมันจะทำให้ก้อนน้ำตาลก้อนนี้นะคะเกิดการกระจายออกเพราะเกิดการวิ่งชนนั่นเองเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นในรูปถัดไปก็คือตัวก้อนสี ส้มๆแดงๆตัวนี้ค่ะก็เลยเกิดการแตกออกเพราะเกิดจากโมเลกุลน้ำที่วิ่งมาชนมันก็เกิดการกระจัดกระจายไปในแต่ละตำแหน่งของน้ำนะคะก็เลยจะกลายเป็นรูปสุดท้ายก็อย่างที่เห็นนะคะว่าเมื่อก้อนสีส้มๆแดงๆเนี่ยเกิดการกระจายไป ทั่วๆในน้ำแล้วตัวก้อนน้ำตาลตัวนี้ก็จะหยุดกระจายทันทีก็จะล่องลอยไปอยู่ในบริเวณนั้นเท่านั้นเองนะคะ จากหลักการนี้ค่ะ เราก็จะมาดูว่าตัวสารเนี่ยเกิดการแพร่อย่างไรนะคะในเรื่องของการแพร่นะคะเรายังสามารถจำแนกได้เป็นทั้งหมด3ประเภทด้วยกันนะคะก็คือการแพร่ของของแข็งการแพร่ของของเหลวและการแพร่ของแก๊สค่ะในที่นี้มิสจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆก็อย่างเช่นการแพร่ของของเหลวนะคะ ในรูปค่ะการแพร่ของของเหลวนี้คือเขาทำการหยดหมึกลงไปในน้ำนะคะสิ่งที่เราเห็นคือน้ำหมึกค่ะเมื่อหยดลงไปในน้ำน้ำหมึกพวกนี้ก็จะเกิดการฟุ้งกระจายออกนะคะจากในแอนิเมชันนี้ที่เราเห็นก็คือว่าพอเขาหยดลงไปปุ๊บมันจะเกิดเป็นลักษณะของการฟุ้งของหยดหมึกซึ่งการฟุ้งตรงนี้มันก็คือหยดหมึกพวกนี้ค่ะเกิดการกระจัดกระจายทั่วน้ำการฟุ้งตัวนี้จะหยุดลงก็ต่อเมื่อว่า น้ำหมึกแต่ละจุดเนี่ยค่ะเกิดการกระจายไปทุกๆจุดของน้ำนะคะเมื่อมันเกิดการกระจายไปทุกๆจุดเมื่อไหร่ ความฟุ้งตรงนี้ก็จะหายไปทันทีนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะอีกอันนึงก็คือการแพร่ของแก๊สนะคะการแพร่ของแก๊สอันนึงที่เราเห็นชัดๆก็คือ การกระจายของน้ำหอมนะคะให้นึกถึงตอนเวลาเราฉีดน้ำหอมก็ได้เวลาเราฉีดน้ำหอมปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะได้ออกมาเป็น ละอองของตัว น้ำหอมนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อน้ำหอมเนี่ยออกมาเจอกับอากาศสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตัวน้ำหอมพวกนี้ก็จะเกิดการกระจัดกระจายไปในอากาศนั่นเองค่ะ คราวนี้เราก็จะมาดูนะคะว่าการแพร่เนี่ยจะต้องมีปัจจัยอะไรบ้างนะคะ ปัจจัยที่มีผลต่อการแพร่เนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 อย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกคือความเข้มข้นของสารนะคะ อันนี้ก็ตรงๆตัวค่ะ เพราะว่าอย่างที่เราบอกไปตามนิยามของคำว่าการแพร่คือ ความเข้มข้นของสารมากเคลื่อนที่ไปอย่างความเข้มข้นของสารน้อย เพราะฉะนั้น สารหรือบริเวณไหนก็ตามที่มีสารปริมาณมากกว่า ตรงนั้นก็จะเกิดการแพร่ได้มากกว่านะคะ ถัดมาค่ะที่อุณหภูมินะคะ การที่อุณหภูมิของสารเนี่ยมีอุณหภูมิสูงขึ้น อันนี้ก็จะช่วยให้การแพร่ของสารเกิดขึ้นได้เร็วขึ้นนะคะ หรือเกิดขึ้นได้มากขึ้นนั่นเอง ในขณะเดียวกันค่ะ ความดันค่ะ ความดันก็ มีผลเช่นเดียวกันกับอุณหภูมิตรงที่ ถ้าเกิดบริเวณไหนมีความดันมากขึ้น มันก็เสมือนกับแรงดันตัวนี้หรือความดันตรงนี้เหมือนเป็นแรงอะค่ะที่ช่วยผลักสารให้เคลื่อนที่จากจุดจุดหนึ่งไปยังอีกจุดจุดหนึ่งได้เร็วขึ้น มันก็จะเป็นการเพิ่มอัตราการแพร่หรือเพิ่มการแพร่ได้มากขึ้นเช่นกันค่ะ อันถัดมานะคะก็เกี่ยวกับเรื่องของ การเจือปนของสารนะคะ ถ้าเกิดในสารละลายของเรานะคะ ที่เราเอามาเปรียบเทียบกันระหว่าง2จุด มี สิ่งกีดขวางหรือคือมีการผสมของสารตัวอื่นเพิ่มมาด้วยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็จะทำให้การแพร่เนี่ยลดต่ำลงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราบอกว่าเรามีสารสารหนึ่งนะคะ แล้วเรากั้นด้วยแผ่นเยื่อกั้นแล้วกันเนาะ เราบอกว่าสารนี้มีสาร A กับสาร B นะคะ แล้วก็สารนี้ก็คือมีสาร A อย่างเดียว นะคะ คราวนี้สิ่งที่เราพบก็คือว่า ถ้าสาร A ของสองฝั่งนี้นะคะ มีปริมาณเท่ากัน แต่ฝั่งนี้นะคะ มีปริมาณสาร B อย่างเดียว สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ถ้าเราบอกว่าสาร A เท่ากัน สมมติว่าบอกมี 10 เม็ดเหมือนกันนะคะ สาร B ฝั่งนี้มี 10 เม็ด แต่ฝั่งนี้ฝั่งขวาไม่มีสาร B เลย สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเกิดการแพร่ของสาร B ไปอย่าง เกิดการแพร่ของสาร B จากฝั่งซ้ายไปอย่างฝั่งขวานะคะ แต่คราวนี้คือ อย่างที่เรากล่าวไปว่าในตัว สาร B อะค่ะ ฝั่งซ้ายเนี่ยมันมีสาร A ผสมอยู่ เพราะฉะนั้นในขณะที่ตัวสาร B เนี่ยค่ะกำลังเคลื่อนที่ไปอย่างฝั่งขวา มันอาจจะต้องเผชิญกับตัวก้อนของสาร A นะคะ ที่มาล่องลอยแล้วมันมากีดขวางขณะที่สาร B กำลังเคลื่อนที่ไปนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้อัตราการแพร่หรืออัตราการเคลื่อนที่ของสาร B เนี่ยช้าลงนะคะ ถัดมาค่ะตัวปัจจัยตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือสถานะของสารที่จะแพร่นะคะ สถานะของสารตัวนี้ให้นึกถึงคุณสมบัติของสถานะค่ะว่าสถานะตัวไหนมีช่องว่างหรือมี แรงยึดเหนี่ยว ต่ำนะคะ ถ้าเกิดตัวไหนมีช่องว่างเยอะแรงยึดเหนี่ยวต่ำสถานะนั้นก็จะทำให้สารเนี่ยสามารถแพร่ได้เร็วขึ้น เพราะมันมีช่องว่างในการเคลื่อนที่ได้เยอะขึ้น ดังนั้นถ้าเราลองไล่ ความเร็วหรืออัตราการแพร่ตามสถานะนะคะเราก็จะได้ว่าสารที่มีสถานะเป็นแก๊สเนี่ยนะคะก็จะมีความเร็วในการแพร่มากกว่า สารที่มีสถานะที่เป็นของเหลวนะคะแล้วก็ของเหลวก็จะมี ความเร็วหรืออัตราการแพร่ที่มากกว่าของแข็งนั่นเองค่ะ คราวนี้เราก็จะมาดูเลยนะคะว่าในกรณีของการแพร่ที่มีเยื่อเลือกผ่านนะคะเราจะเรียกชื่อ จำแนกแยกออกไปเลยก็คือเราจะเรียกกันว่า simple diffusion ก่อนหน้านี้ที่เราคุยกันไปนั่นคือการกล่าวถึงนิยามหรือคุณสมบัติของตัวการแพร่เป็นหลักไปเลยนะคะ แต่ถ้าเราเจาะไปเลยว่าถ้าเป็นการแพร่ที่มีเยื่อเลือกผ่านกั้นล่ะนะคะอันนี้เราก็จะเรียกไปเลยว่ามันคือ simple diffusion ซึ่ง simple diffusion นะคะมันจะเป็นการแพร่ที่ไม่ได้เน้นว่าเป็นสารตัวไหนนะคะคืออะไรก็ได้ค่ะขอให้เป็นชื่อนี้ก็คือเป็น simple diffusion หมดเลยนะคะโดย simple diffusion นี้มันจะเป็นการแพร่ของสารนะคะที่ เคลื่อนที่ผ่านเยื่อเลือกผ่านโดยตรงนะคะโดยเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีสารมากไปอย่างบริเวณที่มีสารน้อยเหมือนกันกับนิยามการแพร่ก่อนหน้านี้เด๊ะๆเลยนะคะเราก็จะเห็นว่าจากในรูปค่ะเราก็จะพบว่าตอนแรกสุดถ้าด้านบนมีปริมาณสารสีฟ้าเยอะกว่าด้านล่างมันก็จะค่อยๆเกิดการแพร่สารด้านบนลงมาด้านล่างเรื่อยๆนะคะตามในรูปแต่คราวนี้อย่างที่บอกไปว่ามันคือการแพร่จาก ปริมาณมากไปอย่างปริมาณน้อยผ่านเยื่อเลือกผ่านซึ่งเยื่อเลือกผ่านหรือ cell membrane ตัวนี้คุณสมบัติอย่างที่บอกไปแล้วเนาะว่ามันมีไขมันเยอะก็คือมีสารที่ไม่มีขั้วเยอะมันก็เลยทำให้ สารที่สามารถเคลื่อนที่ผ่านทางเยื่อเลือกผ่านแบบนี้ได้โดยตรงก็ต้องเป็นสารที่ไม่มีขั้วและละลายในไขมันได้นะคะแล้วก็ต้องบวกไปด้วยว่าสารไม่มีขั้วกับสารที่ไม่ละลายในไขมันตัวนี้ต้องมีขนาดเล็กด้วยค่ะ ถึงจะสามารถเคลื่อนที่ผ่านได้นะคะ ถัดมาค่ะกลุ่มที่2นะคะก็คือการแพร่แบบ facilitate นะคะเป็นการแพร่ที่ใช้หลักการการแพร่ตามปกติก็คือเคลื่อนที่จากปริมาณสารมากไปอย่างปริมาณสารน้อยแต่ในกรณีของการแพร่แบบ facilitate เนี่ยจะแตกต่างจากการแพร่อย่างง่ายตรงที่ การแพร่แบบ facilitate เนี่ยเราจะเน้นว่ามันคือการแพร่โดยอาศัยทางโปรตีนตัวพาค่ะ นะคะโปรตีนตัวพาตัวนี้ถามว่าทำไมต้องใช้ตัวนี้เนื่องจากว่าสารที่เราจะใช้ในการแพร่ผ่านวิธีนี้นะคะจะต้องเป็นสารประเภทที่ตรงกันข้ามกับการแพร่แบบง่ายตะกี้การแพร่แบบก่อนหน้านี้ที่เราคุยกันไปก็คือว่ามันเป็นการแพร่แบบตามรูป A รูปด้านบนนะคะเนี่ยค่ะมันก็จะมีขนาดเล็กแล้วก็สามารถที่จะแทรกไปตามไขมันหรือคือแทรกไปตามโครงสร้างของเยื่อหุ้มเซลล์ได้เลยเพราะฉะนั้นหมายความว่าพวกนี้มันก็เลยจะต้องมีคุณสมบัติที่เหมือนกันกับตัวเยื่อหุ้มเซลล์ไปเลยก็คือ ไม่มีขั้วขนาดเล็กละลายในไขมันได้แต่ถ้าเกิดเป็นสารที่ตรงกันข้ามคือมีขั้วขนาดเล็กแล้วก็ อาจจะขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงก็ได้นะคะแล้วก็ไม่ละลายในไขมันล่ะจะทำอย่างไรพวกนี้จะไม่สามารถเคลื่อนที่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้โดยตรงเพราะฉะนั้นก็เลยต้องอาศัยโปรตีนเป็นหลักนะคะซึ่ง สารพวกนี้ก็จะเป็นสารกลุ่มตระกูลประเภทพวกสารมีขั้วก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นพวกไอออนก็ได้นะคะก็อย่างที่เราเห็นในรูปว่าโปรตีนที่ใช้ก็อาจจะเป็นโปรตีนประเภทที่เป็นรูนะคะให้มันสามารถเคลื่อนที่เจาะผ่านเข้ามาได้เลยหรืออาจจะเป็นโปรตีนที่ทำหน้าที่เป็นลักษณะของการเปลี่ยนรูปนะคะเพื่อให้สารเข้ามาได้เพราะฉะนั้นตัวอย่างที่เราจะเห็นได้ก็คือจะมีกลุ่มตระกูลของพวกสารที่เป็นไอออนนะคะอย่างหรือว่าเป็นพวกน้ำตาลหรือก็คือน้ำอย่างเงี้ยค่ะในกรณีของน้ำนะคะต้องทำความเข้าใจอย่างหนึ่งว่าน้ำเนี่ยเป็นสารที่สามารถที่จะเคลื่อนที่แทรกไปตามเยื่อหุ้มเซลล์โดยตรงได้นะคะแต่ก็จะมีบางเซลล์ค่ะหรือสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่เยื่อหุ้มเซลล์ของเขาไม่ยอมให้น้ำผ่านได้เพราะฉะนั้นน้ำก็เลยอาจจะต้องเคลื่อนที่ผ่านทางโปรตีน ตัวพาได้เช่นกันซึ่งโปรตีนที่เอาไว้สำหรับเคลื่อนที่น้ำนะคะเคลื่อนที่ให้น้ำผ่านเนี่ยตัวนี้เราก็จะเรียกว่า aquaporin ค่ะ aqua แปลว่าน้ำ porin มาจาก pore ที่แปลว่ารูก็คือรูที่น้ำผ่านนั่นเองค่ะ ค่ะในกลุ่มถัดไปนะคะก็จะเป็นกลุ่มของการแพร่แบบออสโมซิสค่ะการแพร่แบบออสโมซิสนะคะก็หลักการเดียวกันกับการแพร่ค่ะก็คือเคลื่อนที่จากปริมาณน้ำมากไปอย่างบริเวณที่มีปริมาณน้ำน้อยนะคะโดยตัวนี้เราจะเน้นหนักไปในเรื่องของน้ำเท่านั้นนะคะโดยเป็นน้ำที่เคลื่อนที่ผ่านเยื่อเลือกผ่านเท่านั้นด้วยนะคะคราวนี้ ในกรณีของถ้าเราพูดถึงว่าเป็นการเคลื่อนที่ของปริมาณน้ำมากไปน้ำน้อยอันนี้คิดว่าทุกคนเข้าใจแต่คราวนี้ที่เขาชอบถามกันเขามักจะไม่ไปถามเรื่องปริมาณน้ำสิเขามักจะไม่ชอบไปถามในเชิงว่า น้ำจะเคลื่อนที่อย่างไรในบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารเท่านี้กับเท่านี้นะคะเขาจะไปพูดถึงความเข้มข้นของสารแทนซึ่งถ้าเขาพูดถึงคำว่า สารละลายที่มีความเข้มข้นนะคะตรงนี้ความหมายของเขาคือความเข้มข้นของสารตัวถูกละลาย นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวัง ว่าอย่างไรเราดูในรูปนะคะเม็ดตรงนี้เขาแทนว่ามันคือน้ำตาลซึ่งน้ำตาลตรงนี้นะคะอันนี้ก็คือตัวถูกละลาย นะคะคราวนี้เราลองสังเกตคร่าวๆเราจะพบว่าทางซ้ายมือมีตัวถูกละลายมากกว่าทางตัวขวามือนะคะซึ่งในรูปนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเราลองนึกภาพง่ายๆถ้าทางซ้ายมีตัวถูกละลายเยอะกว่าทางขวามือฝั่งไหนจะมี ความข้นกว่ากันหรือฝั่งไหนจะดูเหมือนมีปริมาณน้ำน้อยกว่ากัน ถ้านึกภาพไม่ออกให้เราตีความง่ายๆว่าฝั่งนี้นะคะฝั่งซ้ายที่มีตัวถูกละลายเยอะกว่าสมมติมิดกำหนดว่าเนี่ยคือมีตัวถูกละลายถึง 70% ส่วนฝั่งขวานะคะมีอยู่แค่ 30% นี่คือปริมาณของน้ำตาลนะคะ ถ้าเกิดเราตีความอย่างนี้ว่าถ้ามันเต็ม 100% อย่างนี้แปลว่าใน ฝั่งซ้ายที่มีน้ำตาลอยู่ 70% ควรจะมีน้ำอยู่เท่าไหร่ก็ควรจะมีน้ำอยู่ 30% ส่วนฝั่งขวาก็จะมีน้ำอยู่ 70% อันนี้น่าจะเห็นภาพชัดขึ้นนะคะว่าถ้าเป็นแบบนี้หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าฝั่งที่มีความเข้มข้นของสารหรือความเข้มข้นของตัวถูกละลายเยอะกว่าฝั่งนั้นจะมีน้ำน้อยส่วนฝั่งที่มี ตัวถูกละลายหรือความเข้มข้นของสารนะคะน้อยจะมีปริมาณน้ำเยอะกว่านะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาถามทิศทางการเคลื่อนที่ของการแพร่ของน้ำในสารละลาย ที่มีความเข้มข้นของสาร อย่างไร ก็คือควรจะต้องตอบว่าก็จะต้องเป็นการแพร่ของน้ำจะเกิดการเคลื่อนที่จากบริเวณสารละลายที่มีความเข้มข้นของสารน้อยไปอย่างบริเวณของสารละลายที่มีความเข้มข้นของสารมากนั่นเองค่ะ มันก็เลยเป็นดังในรูปนะคะว่ามันก็เลยเกิดการเคลื่อนที่ของน้ำจากฝั่งขวาไปอย่างฝั่งซ้าย นั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะในการเกิดออสโมซิสอะค่ะมันสามารถเกิดขึ้นตามสารเราสามารถที่จะกำหนดทิศทางของการเกิดออสโมซิสได้ โดยดูจากคุณสมบัติหรือประเภทของตัวสารละลายนะคะ ซึ่งสารละลายเนี่ยก็จะแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด 3 ประเภทด้วยกัน โดยดูจากว่าตัวสารละลายเนี่ยมีความเข้มข้นเป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับ ความเข้มข้นภายในเซลล์นะคะ เราลองดูง่ายๆนะคะ กลุ่มแรกค่ะก็คือกลุ่มแรกก็คือพวก hypotonic นะคะ hypo แปลว่าต่ำหรือใต้นะคะ hypotonic solution ตัวนี้เราก็จะพูดถึงสารละลายที่มีความเข้มข้นน้อยกว่านะคะเพราะอย่างที่บอกไป hypo แปลว่าต่ำหรือใต้แปลว่าความหมายของมันก็คือน้อย ในที่นี้ก็คือสารละลายที่มีความเข้มข้นน้อยกว่า ของเหลวในสิ่งที่เราสนใจ ซึ่งในที่นี้มีสนใจที่เซลล์ก็จะเป็นของเหลวในเซลล์นะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราลองนึกภาพง่ายๆว่าถ้าเราบอกว่าอันนี้คือแก้วที่เราใส่สารละลายลงไป อันนี้คือเซลล์คือสิ่งที่เราสนใจ ถ้าเราบอกว่าในสารละลายนี้มีความเข้มข้นน้อยกว่าในเซลล์ หมายความว่า น้ำใน ปริมาณน้ำในสารละลายกับปริมาณน้ำในเซลล์อันไหนจะเยอะกว่ากัน มันก็ควรที่จะต้องเป็นปริมาณน้ำใน สารละลายเยอะกว่า เพราะฉะนั้นปริมาณน้ำในสารละลายที่เยอะกว่านั้น ก็เลยทำให้น้ำจากในสารละลายเคลื่อนที่เข้าสู่ในเซลล์นั่นเองค่ะ มันก็เลยทำให้เซลล์นั้นเกิดการบวมขึ้นหรือคือเต่งขึ้นนั่นเองนะคะ ในกรณีของ hypertonic hyper แปลว่า มากหรือสูงนะคะ เพราะฉะนั้นในที่นี้คำว่า hyper ตรงนี้ก็เลยหมายความว่า ปริมาณความเข้มข้นของสารละลายอะค่ะ มันมีความเข้มข้นมากกว่าของเหลวในสิ่งที่เราสนใจ หรือในที่นี้ก็คือในเซลล์นั่นเอง เพราะฉะนั้นจะเกิดอะไรขึ้น นะคะ ก็ต้องย้อนกลับไปว่าถ้าในสารละลายมีความเข้มข้นมากกว่าในเซลล์ ปริมาณน้ำจะเป็นอย่างไร มันก็จะทำให้เกิดปริมาณน้ำในสารละลายน้อยกว่าในเซลล์นั่นเอง มันก็จะทำให้เกิดการออสโมซิสจากน้ำในเซลล์ออกไปอย่างสารละลาย นะคะ มันก็เลยทำให้เซลล์นั้นเกิดการเหี่ยว หรือแฟบลงนั่นเองนะคะ สุดท้ายค่ะ isotonic iso นะคะแปลว่าเหมือนหรือเท่า เพราะฉะนั้นตัวนี้ isotonic solution ก็จะพูดถึงสารละลายที่มีความเข้มข้นเท่ากันกับของเหลวที่เราสนใจ หรือคือของเหลวในเซลล์นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ถ้าเกิดเราบอกว่าในสารละลายที่เราสนใจใส่เซลล์ลงไปนะคะ แล้วคราวนี้เขาบอกแล้วว่าความเข้มข้นเท่ากัน ไปโฟกัสที่น้ำ ถ้าความเข้มข้นเท่ากัน ปริมาณน้ำของในสารละลายกับปริมาณน้ำของในเซลล์จะเป็นอย่างไร ก็ต้อง เหมือนกันหรือเท่ากัน เพราะฉะนั้นการแพร่ ของน้ำหรือออสโมซิสที่เกิดขึ้นนะคะก็เลยไม่ได้เกิดขึ้นแต่มันจะเกิดเป็นในลักษณะของการแลกเปลี่ยนน้ำกันไปกันมาแค่นั้นเองแต่ไม่เกิดออสโมซิสเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นรูปร่างของเซลล์ก็เลย เหมือนเดิมเดะเลยไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มันก็จะเป็นอย่างในรูปนี้นะคะที่ให้เห็นชัดๆหนึ่งนะคะว่า ตัว hypotonic เป็นอย่างไรนะคะอย่างที่เราเปรียบเทียบกันง่ายๆก็คือว่าในสารละลายก็จะมี ปริมาณสารละลายขอโทษค่ะมีปริมาณความเข้มข้นน้อยกว่าในเซลล์นะคะเหมือนที่เราดูในเม็ดนี้เนาะในขณะที่ isotonic มีปริมาณเม็ดนี้เท่ากันก็คือความเข้มข้นเท่ากันทั้งนอกเซลล์กับในเซลล์ hypertonic อย่างที่เราบอกไปเนาะก็คือความเข้มข้นของสารละลายเยอะกว่าในเซลล์แล้วก็จะเห็นว่ามีเม็ดเยอะกว่าในเซลล์นะคะ คราวนี้จากตัว ความเข้มข้นของสารละลายอย่างที่เราบอกไปเนาะว่ามันสามารถที่จะทำนายได้คร่าวๆว่าจะเกิดผลกระทบอย่างไรกับเซลล์หรือสิ่งที่เราสนใจนะคะไล่ดูเลยเนาะ hypertonic เราบอกแล้วว่าตัวเนี้ย สารละลายมีความเข้มข้นเยอะกว่าในเซลล์เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือ น้ำจากในเซลล์มันก็เลย ออกไปอย่างสารละลายถ้าเกิดเป็นในกรณีของเซลล์สัตว์สิ่งที่เราเกิดขึ้นก็คือว่าเซลล์มันจะ เหี่ยวนะคะอย่างที่เราเห็นในรูปก็คือมันจะเละๆเพราะปกติเซลล์มันจะเป็นทรงกลมเนาะแต่พอน้ำมันออกปุ๊บเซลล์มันจะเริ่มเหี่ยวแต่ถ้าเกิดเป็นในกรณีของ isotonic คือความเข้มข้นของสองฝั่งเท่ากันรูปร่างของเซลล์เม็ดเลือดแดงนี้ก็เลยคงรูปร่างไว้เหมือนเดิมก็คือเหมือนโดนัทแต่ถ้าเกิดเป็นแบบ hypotonic ก็คือความเข้มข้นของสารละลายนั้นมีน้อยกว่าในเซลล์ก็เกิดอะไรขึ้นก็คือเกิด ปริมาณน้ำในสารละลายก็เลยเคลื่อนที่เข้าสู่ เซลล์นั่นเองเซลล์ของเม็ดเลือดแดงก็เลยลักษณะคือบวมเป่งออกมาซึ่งถ้าเกิดมันเกิดการบวมเป่งมากขึ้นเรื่อยๆมันมีโอกาสทำให้ตัวเซลล์เม็ดเลือดแดงเนี่ยค่ะเกิดการแตกได้เพราะว่าเนื่องจากว่าเซลล์สัตว์เนี่ยมันไม่มีผนังเซลล์ก็เลยทำให้ไม่มีตัวที่ช่วยควบคุมรูปร่างหรือขนาดเซลล์เม็ดเลือดแดงก็เลยเกิดการแตกได้นั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะในกรณีของ เซลล์พืชค่ะ เราลองมาดูคร่าวๆนะคะเราจะพบว่าในกรณีของสารละลายแบบ hypertonic ที่น้ำในเซลล์เนี่ยจะต้องออกมา สู่สารละลายมันก็จะทำให้ตัว เซลล์พืชนะคะรูปร่างของเซลล์เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนก็คือเป็นลักษณะตามเดิมแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าเราจะเห็นว่าเยื่อหุ้มเซลล์ของเขาเนี่ยเกิดการตีบลงนะคะในขณะที่ isotonic เราบอกแล้วว่าความเข้มข้นเท่ากันมันก็เลยไม่เกิดการออสโมซิสเกิดขึ้นก็คือรูปร่างเซลล์ก็ยังคงเหมือนเดิมในขณะที่ hypotonic ความเข้มข้นของสารละลายนั้นน้อยกว่าในเซลล์ก็เลยเกิดการออสโมซิสจากน้ำในสารละลายเข้าสู่ในเซลล์มันก็จะเป็นดังในรูปก็คือว่าเยื่อหุ้มเซลล์ในตัวเซลล์พืชเนี่ยเกิดการเป่งออกมานะคะแต่การเป่งออกมาตรงนี้มันไม่ได้ทำให้เซลล์เกิดการ แตกออกมานะคะแล้วก็รูปร่างของเซลล์ก็มีแค่ขนาดดูเหมือนจะใหญ่ขึ้นแต่มันไม่ได้ทำให้เซลล์แตกเพราะ เซลล์พืชมีผนังเซลล์อยู่ก็เลยไม่เกิดการแตกนะคะ นี่คือภาพรวมให้เห็นคร่าวๆ แล้วก็จะเห็นว่า ความแตกต่างของการใส่เซลล์อะค่ะต่างชนิดกันในสารละลายแต่ละชนิดมันให้ภาพรวมเนี่ยแตกต่างกันนะคะ และสุดท้ายค่ะก็จะเป็นในเรื่องของการลำเลียงสารแบบใช้พลังงานค่ะที่เราเรียกกันว่า active transport ตัวนี้จะ มีความแตกต่างกับความเด่นอยู่นะคะอย่างที่เราเห็นไปก็คือว่า หนึ่งอย่างและก็คือการใช้พลังงานนะคะเพราะว่าอย่างที่เราบอกไปตามชื่อเลยว่าใช้พลังงานแปลว่าจะต้องมีพลังงานนะถึงจะทำให้เกิดการแพร่ได้โดยพลังงานในที่นี้ก็คือจะอยู่ในรูปของ ATP นะคะถือว่าเป็นเชื้อเพลิงในการกระตุ้นให้เกิดการแพร่โดยการแพร่นี้นะคะ1คือต้องใช้พลังงานเนาะ2คุณสมบัติอีกเรื่องหนึ่งก็คือทิศทางในการแพร่มันจะเป็นการแพร่จากบริเวณที่มีความหนาแน่นของสารน้อยไปอย่างบริเวณที่มีความหนาแน่นของสารมากนะคะอันนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติที่2เหมือนที่เราเห็นในรูปค่ะเราก็จะพบว่าตรงนี้นะคะด้านนี้ด้านล่างเนี่ยมีความเข้มข้นของสารเยอะกว่าด้านบนสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็ยังกระเสือกกระสนพยายามที่จะดันจากด้านที่มีสารน้อยก็คือด้านบนลงไปด้านล่างให้ได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมีการใส่พลังงานเพื่อเป็นการเหมือนบังคับว่าให้ ตัวเนี่ยยอมให้มันเข้ามาได้นะคะ คราวนี้ถ้าเราลองมาดูคุณสมบัติที่3คืออะไรนี่ไงคะที่เราเห็นในรูปก็คือจะต้องมีโปรตีนตัวพา นะคะนี่คือคุณสมบัติ คร่าวๆหรือคุณสมบัติเด่นๆของการลำเลียงสารแบบใช้พลังงานนะคะเพราะฉะนั้นในการที่จะบังคับให้ สารเคลื่อนที่จากบริเวณน้อยเข้าไปสู่บริเวณมากโดยผ่านโปรตีนตัวพานั้นจะต้องใช้พลังงานบังคับให้โปรตีนตัวพายอมให้สารผ่านนั่นเองค่ะนี่คือ วิธีการหรือรูปแบบในการลำเลียงสารแบบใช้พลังงานนะคะ ค่ะนี่ก็คือทั้งหมดของเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในสัปดาห์ที่1นี้นะคะโดยหลังจากที่นักเรียนเรียนจบแล้วนะคะก็อย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะที่มิสโพสต์เอาไว้นะคะ แล้วก็มิสก็มีการโพสต์การบ้านไว้แล้วนะคะโดยการบ้านนะคะจะแบ่งตามหัวข้อที่เรียนเลยซึ่งหัวข้อนี้เราจะเรียนกันทั้งหมด2สัปดาห์นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถดาวน์โหลดการบ้านมาทำก่อนเลยก็ได้นะคะอาจจะทำในหัวข้อที่เราเพิ่งเรียนกันไปหรือถ้านักเรียนบอกว่าอยากจะรอให้เรียนครบ2สัปดาห์ก่อนแล้วค่อยทำการบ้านไปเลยทีเดียวก็ได้ค่ะเพราะมันก็คือใช้การบ้านชุดเดียวกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดท้ายบทและก็ดาวน์โหลดการบ้านมาทำนะคะ ค่ะก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ